ทอพารวยครับ หลักร้อยเข้ามาแล้วหกงวดติดต่อกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของพี่ทอพารวยนะครับ ชุดล่างครับผมเนาะหลังจากที่ผมลงคลิปชุดบนไปแล้วครับ พี่ทอพารวยก็ส่งแนวทางล่างมาให้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับ มาดูหลักร้อยแม่นๆดีกว่าครับของพี่ทอพารวยนะครับ นี่ครับ พี่ทอพารวยครับ หลักร้อยครับ นี่ครับ เขามาแล้วหนึ่งครับผมเนาะสามสองสี่ก็เข้าแปดห้าสองก็เข้าแปดหกห้าก็เข้าสามห้าหกก็เข้าหกสี่หกก็เข้าเก้าเจ็ดแปดก็เข้านะครับ นี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับ เข้ามาแล้วหกงวดติดต่อกันครับผมเนาะนี่ครับเก้าศูนย์สองมาที่เก้าครับ งวดที่แล้วครับ งวดนี้นะครับบนนะครับผมเนาะของพี่ทอพารวยครับ บนเด่นที่หนึ่งกับเก้าครับ จับคู่ครับศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้าครับ เน้นที่ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เก้าครับ หลักร้อยครับมีแปดมีเก้ามีศูนย์มีสามครับเก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดหกครับ เน้นที่เก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง แล้วก็สามเจ็ดเก้านะครับ ชุดบนของพี่ทอพารวยนะครับ คลิปนี้นะครับผมเนาะเป็นชุดล่างครับเพราะว่าชุดบนผมลงให้ เอฟ ซี ทางช่องไปแล้วครับผมเนาะคลิปนี้มาดูชุดล่างของงวดที่แล้วก่อนดีกว่าครับ นี่ครับ หลักสิบ หก ศูนย์ เก้าไม่มาครับ หลักหน่วยครับสี่ หก เจ็ดมาที่เจ็ดนะครับผมเนาะนี่ครับให้ที่เก้าเจ็ดเลขออกเจ็ดเจ็ดครับผมเด่นล่างครับเจ็ด หก เก้านี่ครับก็มาเจ็ดนะครับล่างเด่นที่เจ็ดรองเก้าครับงวดที่แล้วนะครับนี่ครับก็ถือว่าเลขวิ่งแม่นครับผมเนาะงวดก้อนนั้นครับผมเพิ่นให้มาหกหกสี่เลขออกหกสี่หกนะครับพี่ทอพารวยนะครับผมเนาะก็ถือว่าน่าติดตามมากครับผมว่าเลขเพิ่นน่าติดตามครับผมเนาะ พี่ทอพารวยงวดนี้ให้มาแล้วครับชุดล่างครับผมเนาะ ชุดล่างครับของพี่ทอพารวยนะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี ทางช่องถามแม่ครับผมเนาะว่าพหัส เลขวิ่งสนามบินน้ำได้วันไหน เลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับเดี๋ยวลงคลิปให้มื้อนี้ครับผมเนาะ นี่ครับเลขวิ่งเงินล้านครับของอาจารย์รันพนมไพรครับให้มาครับหกเม็ดเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้ลงเลขวิ่งสนามบินน้ำครับ มาดู เลขล็อกกองฉลากก่อนดีกว่าครับ เลขล็อกกองฉลากนะครับ นี่ครับ เจ้าของเลขล็อกเพิ่นโทรมาครับผมเนาะเมื่อคืนนี้ครับผม เพิ่นบอกผมว่าพรุ่งนี้นะพหัสพร้อมปล่อยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้นะเดี๋ยวคืนนี้พี่โทรหาเดี๋ยวพรุ่งนี้พหัสลงคลิปด้วยนะเลขล็อกกองฉลากครับผมเนาะนี่ครับหลังจากเขามาซีงวดติดต่อกันครับผมเนาะ งวดที่หาบ่เขาครับ แต่ว่าก็มี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะครับผมเนาะนี่ครับ รอก่อนนะครับ มาดูของพี่ทอพารวยดีกว่าครับ พี่ทอพารวยครับผมเนาะชุดล่างครับชุดล่าง นี่ครับ ชุดล่างครับ ล่าง วิ่งที่เจ็ดครับ หลักสิบล่างเจ็ดแปดเก้าครับหลักหน่วยครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งครับ สูตรเลขติดล่าง โอ้โห เยอะมากเลย ร้อยบนบวกหนึ่ง นี่ครับ ล่างจับคู่ให้ที่เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสองครับ แม่ครับผมเนาะจะมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับสำหรับเลขล่างของพี่ทอพารวยนะครับ <coughs> ล่างจับคู่ให้สี่คู่ครับผมเนาะ ล่างจับคู่ให้สี่คู่ครับสำหรับของพี่ทอพารวยนะครับ พี่ทอพารวยครับ ทอพารวย หลักสิบล่างครับ สิบล่าง หน่วยล่างครับ หลักสิบล่างหนักหน่วยล่าง หลักสิบล่างเจ็ดแปดเก้าครับ หลักหน่วยครับ เจ็ด แปด เก้าศูนย์ หนึ่งครับ นี่ครับ เน้นที่เจ็ดเน้นที่หนึ่งนะครับ ล่างเด่นที่เจ็ดครับ ล่างเด่นที่เจ็ดนะครับ จับคู่ให้สี่คู่นะครับมี เจ็ดเก้าครับ เจ็ดศูนย์ครับ เจ็ดหนึ่งครับ เจ็ดสองครับ เน้นที่เจ็ดหนึ่งล่างครับผมเนาะ นี่ครับ สิบหกทับหนึ่งศูนย์ทับหกแปดครับ มาดูครับผมเนาะของพี่ทอพารวยครับชุดล่างนะครับชุดล่างครับ นี่ครับเพิ่นไหมาครับผมเนาะ ทำไมมีเจ็ดสองอ๋อ สูตรเลขติดล่างมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอ้ยศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด สงสัยครับเนาะมีสองสูตรครับ อ่ะ โอเคครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะสำหรับของพี่ทอพารวยครับชุดล่างนะครับ แล้วก็ชุดบนมาดูชุดบนก่อนสิ แป๊บหนึ่ง นี่ครับ บนก็ให้เจ็ดหนึ่งนะครับ บนเน้นที่เจ็ดหนึ่งล่างเน้นที่เจ็ดหนึ่งเหมือนกันนะครับ งวดนี้เจ็ดหนึ่งดังมากครับผมเนาะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดดังมากครับ เอา โอเคครับผมเนาะ แต่สุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ มาแคปหน้าจอเอาครับผมเนาะ